แล้วก็วันนี้ตำรวจทำดีนะคะเป็นตำรวจช่างช่วยรถจอดเสีย เนื่องจากว่าระบบความร้อนทำให้รถเสียเนี่ยนะคะ ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริปฏิบัติการช่วยรถจอดเสียในทางค่ะ นี่นะคะภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีธีรพงษ์วงศ์รัตน์พิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจจราจร แล้วก็ พันตำรวจเอกดรสราวุฒิจิตระเบียบรองผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะ โดยพันตำรวจโทปริญญามิ่งมงคลสารวัตรงานสองกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจจราจร สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกพีรวุฒิใหม่อ่องรองสารวัตรงานสามกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจจราจรโครงการทนหนึ่งสองพร้อมกำลังตำรวจช่างค่ะสิบตำรวจเอกยุทธนามังคตานะคะ แล้วก็ สิบตำรวจโทชินาทิพย์พรหมอ้วนสิบตำรวจโทอนุรักษ์วิรัตราบโดยตำรวจช่างจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยนะคะได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุโครงการว่ามีรถยนต์ตู้สีเทาคันนี้เนี่ยเสียอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสงฆ์ถนนศรีอยุธยาก็ขอกำลังตำรวจช่างโครงการพระราชดำริเนี่ยนะคะ เข้าไปโครงการทนหนึ่งสองจึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบ นะคะก็ เครื่องยนต์เนี่ยพบว่ามีความร้อนสูงจึงได้ร่วมกับตำรวจจราจรท้องที่ดำเนินการให้พ้นทางกีดขวางก่อนจากนั้นก็ดำเนินการแก้ไขให้ก็ขับขี่ออกไปได้นะคะ